คนละป่า บนท้องฟ้า น้ำหลังเป็นวง ตามันก็ต้องตาบอกเจ้าแล้วเวลาเจ้าจะไปไปหมด เจ้าก็มาเสียใจ ตอนนี้ร้องไห้รักไว้มันคง เบื่อแล้วจบที่ทำไม ถ้าไม่พอใจน่าจะคืนจะส่ง อีกาส่งมันขึ้นป่าดง ไม่น่าจะตรงไม้มือตกปี คืนมาพี่คงไฟไม่คง เพราะว่าตั้งเลิกลงไปแล้วก็สบาย ใจโหดร้าย หลับว่าใจมาสงสารเด็กมัว มีถึงบ่มีเงิน เห็นเขายิ้ม เขาสาวน้องขยาย ทางเจ้าขอฟ้ามันเป็นทางที่เขา คอยท่าเจ้าอยู่ที่หลังเจ้าไปนะ ยังคอยท่าที่มายังเบิ่งฟัง ก็คือเจ้าหวานหวานจะสู้ปฏิภาณเต้าไป ปาฏิสุดที่รัก เมื่ออกหักเจ้าจะนอนร้องไห้ นอนโศกโศกร้องไห้ ดอกไม้เพียงน้อยก็ไม่นาน หน้าหนาวจะเข้ามาเยือน เสียงฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสาง คิดว่าน้ำตาไหลพราง เหมือนฟ้าสั่งคำสวนอากาศ เจ้าเห็นฟ้าได้หัวกังวล ลงมาได้ดังลงอยู่เพียงดอยดังคอย คนยากน้อยเป็นสันวางป่าบาดน้ำหนาวหนาว เปิดมานี้สิคือเจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาฟังลำ ฟังลำ พี่น้องเอ๋ย ตัวข้าพเจ้าเองมีนามว่าราชาภูวดล ได้ปกครองเมืองมิถิลานครแห่งนี้ มานานหลายฟ้าหลายปีแล้ว ส่วนมเหสีของเรา พระนางนันทา
ถวายบังคมเพคะเสด็จ
ความสุขจงมีแก่เจ้าเถิดนันทาเอ๋ย เราเองมีพระโอรสเพียงพระองค์เดียวนั่นคือพระปิ่นทอง นันทาเอ๋ย
เพคะเสด็จ
ตอนนี้ก็สายแล้ว ปิ่นทองคือบ่เห็นมาเข้าเฝ้าเราทั้งสองนี่เหรอ
แม่นมสาม
เพคะเสด็จแม่
พระปิ่นทองลูกของเฮาอยู่ไสแม่นม
เดี๋ยวนี้หม่อมฉันก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าหม่อมฉันขึ้นบันไดบ่ได้เพคะเสด็จแม่
มันเป็นหยัง
หม่อมฉันมักผู้ใดเกินเพคะเสด็จแม่
ก็บอกแล้วว่าให้ซื้อยี่ห้ออื่น อย่าไปซื้อฮัดสัน
สงสัยว่าพระปิ่นทองบ่ทันได้ตื่นเพคะเสด็จแม่เสด็จพ่อ
ไปเรียกมาเข้าเฝ้าแล้ว เดี๋ยวนี้
หม่อมฉันไปเอิ้นมาเข้าเฝ้า เดี๋ยวแล้วนี่เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ โอ้ ลิ้นรัวเลยเพคะ
เข้าเฝ้า เข้าเฝ้า
ทรงพระลิ้นรัวเลยเพคะ
บอกจะได้จะออกแข้ว
ขอเวลาสักนิดนะ ขอเชิญคุณน้องชายเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
จากนี้นำพาพี่น้องแฟนๆ มาพบพ้อพระปิ่นทอง พระปิ่นทองสวมบทบาทการแสดงโดยพระเอกหนุ่มต้นชานนท์เพชรบ้านแพง
กุหลาบแดง